สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยหัวเปิด ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณทุกคนที่มานะสบายดีกันใช่ไหมผมคงสนุกกับคืนนี้แน่ๆวันนี้เรานัดรวมตัวกันของเพื่อนสมัยมัธยมต้นสนุกกับการกลับมารวมตัวของเพื่อนเก่า เพราะนานมากกว่าจะได้เจอกันยูกิเป็นประธานบริษัทส่วนผมทำงานที่บริษัทของเขาเห็นได้ชัดว่าเขาเปิดบริษัทเล็กๆอย่างอิสระเขามีหน้าตาที่ดีและฉลาดดังนั้นเขาควรจะเป็นที่นิยมของสาวๆแต่เขาก็ยังคงโสดอยู่ส่วนทาคุโอะ เขาทำงานเป็นอิสระ ในสาขาไอทีขอบใจทั้งสองคนมากเลยนะที่มาเหตุผลที่ฉันชวนพวกนายมาก็เพื่อจะอวดเมียนี่แหละแทนที่จะพูดถึงอาหารกัน แต่ดันมัวแต่ดื่มอย่างเดียวอาหารที่เมียฉันทำอร่อยใช่ไหมล่ะใช่อร่อยมากนี่ค่ะของอร่อยเสร็จแล้วอาหารรสเผ็ดอร่อยจริงๆนะคะลองทานดูค่ะขอบคุณครับมาดื่มด้วยกันสิครับผมรู้จักกับภรรยาตั้งแต่เรียนมหาลัยและได้แต่งงานกันหลังเรียนจบนิสัยของเราสองคนเข้ากันได้ดีผมมีความสุขจริงๆนายไม่มีแฟนเหรอทำไมคุณถึงทำอาหารมากขนาดนี้เหรอครับกินไม่หมดเดี๋ยวจะเสียดายนะคุณใจดีมากเลยนะเมียนายนี่น่ารักจริงๆเฮ้ นายดูจะเล่นเกมไม่เก่งเลยนะเดี๋ยวสิเครื่องมันยังไม่ร้อนคุณคะยังไม่ง่วงนอนเหรอพรุ่งนี้ต้องตื่นทำงานกี่โมงคะคุณปลุกผมตอน7 โมงเช้าแล้วกันครับก็ได้ค่ะคุณยังใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าอยู่อีกเหรอครับค่ะคุณพูดเหมือนทุกคนเลยถึงฉันจะเปลี่ยนมาใช้สมาร์ทโฟนฉันก็โทรหาแต่สามีเท่านั้นประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะไม่หรอกครับมือถือรุ่นใหม่มันสะดวกกว่านะครับ ตอนนี้มีรุ่นใหม่ราคาถูกมากๆครับจริงเหรอคะใช่ครับบริษัทผมก็ผลิตเกี่ยวกับมือถือผมช่วยคุณได้นะงั้นฉันรบกวนคุณหน่อยนะคะยินดีครับงั้นผมขอเบอร์โทรติดต่อได้ไหมครับได้ค่ะไว้ผมจะโทรหาคุณแล้วกันนะครับอยากบอกว่ามันสะดวกมากเลยครับผมกลับมาแล้วครับเล่นโทรศัพท์อีกแล้วเหรอใช่ค่ะมันเล่นเกมได้เยอะมากเลยนะคะรู้งี้ฉันคงซื้อใหม่นานแล้วค่ะภรรยาของผม เปลี่ยนจากมือถือฝาพับเป็นสมาร์ทโฟน เธอติดมือถือมากผมคิดว่าเดี๋ยวสักพักเธอคงเบื่อมันก่อนแต่งงานผมต้องการมีลูกแต่หลังจากแต่งงานเหมือนว่าสุขภาพจะไม่ดีเลยเลยยังไม่อยากมีลูกตอนนี้ขอไปอาบน้ำก่อนนะคะเธอชักจะติดมือถือมากเกินไปแล้วนะทาคุโอะว่างไหมมาดื่มที่บ้านฉันหน่อยสินายเก่งไอที อยากขอให้นายช่วยหน่อยนะ ข้อมูลที่ลบไปจะกู้คืนกลับมาได้หรือเปล่า กลับมาแล้วครับ สวัสดีครับ ผมคิดว่าเราควรเล่นเกมแก้มือกันอีกสักครั้งนะ เดี๋ยวฉันเอาขนมมาให้นะคะ ขอบคุณครับ นายช่วยเอาไปเช็คให้หน่อย ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวจัดการให้ คราวหน้าถ้ามีแขกมาบ้าน ช่วยบอกล่วงหน้าก่อนนะคะ ไม่มีอะไรใช่ไหมคะ ปกติคุณไม่ค่อยชวนใครมาบ้านแบบนี้ ยังพอมีเบียร์อยู่บ้างไหมครับ เดี๋ยวไปดูให้นะคะ นายกู้คืนมันได้ใช่ไหม ใช่ มันกู้คืนได้ แต่มันอาจจะดีกว่า ถ้านายไม่เห็นมัน นายหมายความว่ายังไง เดี๋ยวฉันส่งไปให้นายทางเมลแล้วกัน มันเป็นเพียงข้อความที่เมียของผม และยูกิกำลังเป็นชู้กัน เธอมัวแต่เล่นโทรศัพท์ โดยไม่สนใจผมเลย ผมควรทำยังไงดี อยู่เงียบๆ ดีกว่าเสียเมียไปหรือเปล่านะ แต่ผมใช้แอปเฝ้าระวังที่ทาคุโอะสอน สามารถดูได้ตลอดเวลาว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ผมแค่สำลักน้ำน่ะไม่เป็นอะไรหรอก อย่าถ่ายเลยค่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวผมก็ลบมันออก คุณหุ่นดีมากเลยนะ แล้วทั้งคู่ก็ได้บรรเลงเพลงรักกัน ฉากนี้กินเวลาไปนานเลยครับ ทั้งสองคน พวกเขาแอบแทงข้างหลังผม ทำไมผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ยูกิกำลังดูอยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียว ชอบไหมคะ ชุดชั้นในสีนี้สวยไหม อายจัง แล้วเธอก็ได้ทำร้ายตัวเองให้ยูกิดูผ่านโทรศัพท์ เมียของผมกำลังนัดเจอกับยูกิ ผมควรต้องทำยังไงดี มาค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยทำให้คุณผ่อนคลายนะคะ ขอโทษครับ ผมเหนื่อย เขาเป็นอะไรไปนะ วันนี้ดูแปลกๆ คุณว่างไหมคะ วันนี้สามีฉันไม่อยู่บ้าน ได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปนะ พวกแกทำไมถึงทำกับฉันได้นะ แล้วเขาก็ได้รีบกลับมาบ้าน ได้มาเจอยูกิกับเมียของเขากำลังสวีทกันอยู่ ฉันอยากจะมีลูกจริงๆ หลังจากฉันแต่งงานกับสามี ก็ไม่อยากมีลูกอีกเลย เมื่อฉันได้พบกับคุณ ฉันก็รู้ ว่าฉันอยากจะมีลูกกับคนที่ฉันรักจริงๆ ฉันรักคุณนะคะยูกิ แล้วทั้งคู่ก็ได้จัดหนักกันไปชุดใหญ่ๆ ทั้งๆที่สามีของเธอทำได้แค่แอบดูอยู่ห่างๆ ผมกลับแล้วนะ เดินทางปลอดภัยนะคะ คุณกำลังทำอะไรของคุณ คุณกำลังทำอะไร ทุกอย่างมันจบลงแล้ว ถือของคุณตลอดเวลา คุณพูดเรื่องอะไรนะทำไมคุณถึงทำกับผมแบบนี้ ก็คุณเป็นแค่พนักงาน แต่ยูกิเขาเป็นประธาน นอกจากนี้ยูกิยังเก่งกว่าหล่อกว่าคุณ ทั้งเรื่องงานและเรื่องบนเตียง ผู้หญิงคนไหนก็ต้องเลือกยูกิอยู่แล้วค่ะ งั้นคุณก็ไปอยู่กับมันเถอะ แล้วหนังก็ตัดจบ ฝากกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ